ไหลอ๋อ
โอ้โถโถโถ โอ้ย หมูปิ้ง นี่ เดี๋ยว ลาบควาย โอ้โห อันนี้ไงครับ หอยคาง ก็อะไรหาแสลมขนาดหอ เอ๊ะ
แต่มันจะกินหอย
ตั้มเบ้นบอลอันเขาจะยุ่นได้ฮะ ฮะ อันนี้กะ แต่เดี๋ยวนี้ถ้าคบได้คนเกิงเนาะ เขาว่าคบใส่มุกนะ หอยแครงเดี๋ยวนี้นะ ถ้าเขาว่าคบใส่มุกได้แบ่งเกิงเนาะ โอ้โถโถโถ
เนี่ย เนี่ย ได้กันเนี่ย
นี่ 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 โตกิ๋นหอยของแต๊นี่
ขี้ไปขี้มันกิ๋นไหน ขี้เอาลูกกูไปแอ่วดีบักอะบักตอง
เนี่ย ไอ้สาวอะ เปิดบนสุดเหรอ
ขี้ไปแอ่วไหน ขี้เอาลูกกูไปแอ่วไหน น้ำล้างมืออยู่บนนี่เลย ผ้าเช็ดมือหมดแล้วน่ะ ปั๊มเนี่ย
เอาไป
เข้าอยู่แล้วนี่
ยังบ่เอายังมานี่ โตขามยังบ่
หมู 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 บุตะ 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 บุตะ
ต้องเอาเมนสามสี่เมตรแล้วนี่
ก็มีที่ตามมากะ อันนี้เอาไว้ใส่เปลือกหอย
นี่ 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 ขี้พอตั๋วกิ๋นหอยนี่ นี่ นี่ นี่